คืออองงี้นะ เดี๋ยวด็อกจะเล่าให้ฟัง ในการจัดทำภาพอนาคตทางยุทธศาสตร์ Strategic Foresight ในครั้งนี้ กลุ่มนักยุทธศาสตร์รุ่นที่ สิบแปด ได้ศึกษาเชิงยุทธศาสตร์ ในลักษณะการวิเคราะห์อนาคต ผ่านขั้นตอนการทำขั้นตอนย่อย แปด ขั้นตอนคือ Focal Question and Timeline เป็นการกำหนดโจทย์ หรือคำถามหลักประเด็นสำคัญ และกำหนดระยะเวลา ได้ประเด็นหัวข้อ Smart Youth for Thailand สองพันสี่สิบห้า จากนั้นจะทำการค้นหารวบรวมข้อมูลเหตุการณ์สำคัญ และจัดกลุ่มคลัสเตอร์ที่เรียกว่า Strategic Intelligence Scanning จากนั้นตรวจสอบสภาพแวดล้อมเพื่อกวาดสัญญาณที่ครอบคลุม S T E P M แล้วดำเนินการค้นหาปรากฏการณ์ใหม่ที่กระทบสังคมระยะยาว และแนวโน้มอนาคต เมื่อได้ปรากฏการณ์ดังกล่าวแล้ว จะทำการหาแรงขับเคลื่อน หรือปัจจัยผลักดันที่อยู่เบื้องหลังเทรนด์หรือ Future Events จากทั้ง หก มิติตาม S T E P M นำ Driving Forces มาดำเนินการสร้างความสัมพันธ์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ระหว่างอนาคตที่มีความไม่แน่นอน และมีผลกระทบสูง ถกแถลงวิเคราะห์หาความสัมพันธ์ ระหว่างสองเหตุการณ์ ภายใต้ สี่ เงื่อนไข คือ ความสัมพันธ์เชิงบวก ความสัมพันธ์เชิงลบ ไม่มีความสัมพันธ์ และความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอน ไม่ชัดเจน เพื่อเลือก Future Events ที่ไม่มีความสัมพันธ์กันที่สุด ในครั้งนี้ได้ Global A I Governance War และการเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ไม่คาดคิด และไม่เคยเกิดขึ้นในไทย จนได้รับผลกระทบที่รุนแรง จากเหตุการณ์ที่ไม่มีความสัมพันธ์กันทั้งสองเหตุการณ์นี้แหละ ที่เหล่านักยุทธศาสตร์ จะนำไปจัดทำเป็นภาพอนาคตทางยุทธศาสตร์ ในรูปแบบต่างๆ โดยใช้การวิเคราะห์บนแกน X และ Y ช่วยในการคาดการณ์อนาคตของประเทศไทยบนแกน สอง หลักทำให้สามารถวิเคราะห์ฉากทัศน์ของประเทศไทย ในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าได้ สี่ รูปแบบตามที่เด็กๆ ได้เห็นไปแล้ว